สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง Cap Knowledge โนหนึ่งไม้กินแมลงครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดกระบี่เรามางานต้นไม้ อบจ.จังหวัดกระบี่เกษตรแฟร์ และโอท็อปจังหวัดกระบี่ พูดถูกไหมถูกสิ จริงๆปีที่แล้วเราก็เคยมาแล้วในคลิปเปิดตัวซีซั่น2นะแต่ปีนี้เนี่ยต้องบอกว่า คือต้นไม้ร้านค้าอะไรเยอะกว่าปีที่แล้วเพราะว่าปีที่แล้วเขาเพิ่งกลับมาจัดหลังจากหมดโควิดไปแต่ปีนี้เนี่ย ได้ข่าวว่าอลังการแล้วก็ ร้านน่าจะเต็มกว่าปีที่แล้วเยอะเลยก็เลยจะพาเดินดู เพราะว่างานก็คล้ายๆกับงานเกษตรแฟร์นะแต่ก็จัดได้โอเคเลยนะปีที่แล้วหลังจากที่เดินเดินก็ อาจจะยังไม่แบบแน่นเท่าไหร่แต่ปีนี้เนี่ย ก็เยอะ แล้วก็น่าจะมีร้านหม้อข้าวหม้อแกงลิง หนึ่งร้านคาดว่านะน่าจะเป็นร้านของลุงอเนก นะ ก็ เดี๋ยวเราพาเดินดูเลยดีกว่าเพื่อไม่เสียเวลา เพราะว่าตรงนี้เป็นตลาด แล้ว มันอยู่ด้านหลังไง แลนด์มาร์คเขาอยู่นี่อบจ.จังหวัดกระบี่นี่เป็นเรือรบนั่นมีเครื่องบินตรงนู้นเครื่องบินรบ ไกลๆรีบๆมานะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพาเดินดีกว่านะ เดินดูตลาดต้นไม้หน่อย โอ้นี่มีร้านกระบองเพชรด้วย <coughs> ร้านกระบองเพชร เฮ้ยก็ไม่แพงนะเนี่ย20 บาท20 บาท อันนี้อะไรเนี่ย หน้าวัว เฮ้ยราคาย่อมเยานะว่าราคาไม่แพงนะเนี่ย เพราะส่วนใหญ่ก็เป็นสวนหมดเลยเศรษฐีเงินหนา คนก็เดินเรื่อยๆตอนนี้มันเป็นเวลาประมาณ4 โมง โอ้ กุหลาบเต็มเลยว่ะ สับปะรดสี แล้วเดี๋ยวประมาณสักประมาณ5 โมงเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะมี จับ แจกรางวัลไม่ใช่ประกาศรางวัลที่ประกวดกล้วยไม้กับ ไม้กินแมลงด้วย นะ งานเกษตรแฟร์ของจังหวัดกระบี่เขามีจัด ประกวดด้วยไง ก็ติดตามในคลิปต่อๆไปนะในคลิปงานประกวด ติดตามในคลิปงานประกวดแล้วกันดูตามในคลิปงานประกวดซึ่งก็ไม่รู้ลงตอนไหนถ้าลงไปแล้วก็ดูไปเลย <laughs> จำไม่ได้แล้วต้องไปล่างเรียงใหม่โอ้นี่อันนี้ เฮ้ยต้นไม้เยอะว่ะ นี่ชวนชม โอ้เราไม่รู้จะเจอลุงเนกมานะ ยังไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเพราะว่าก็เพิ่งมาสักพักหนึ่งเนี่ยแล้วก็เลยเดินมา อันนี้ มีต้นไม้เยอะว่ะ ต้นไม้เยอะแล้วเนี่ย คือมันไม่ใช่มีแค่ต้นไม้นะ มันก็มีพวกของกินด้วย อันนี้กล้วยไม้ เฮ้ยราคาไม่แพงอะเนี่ย พูดถึงราคาก็ไม่แพงอันนี้บัว นี่เห็นไหมบอกแล้วว่าเต็มเอ้ยเจอว่า ร้าน ไม้กินแมลงเราเจอแล้วเว้ย อยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวเดินวนไปเนี่ย ปีที่แล้วรู้สึกว่า เขาอยู่ด้านนู้นมั้งปีนี้อยู่ด้านนี้ เขาลุงอเนกเนี่ยต้องบอกว่า <coughs> เป็นโปรไม้กินแมลงรุ่นเดอะ รุ่นเก่า ก็ไปดูใน ซีซั่นที่แล้วเอาซีซั่นที่แล้วที่พาเดินก็ได้คุยกับแกแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะลงไปด้วยอาจจะเป็น ซีซั่น4ณหาดใหญ่ เหนื่อยเหลือเกิน <laughs> พูดถึงอันนี้ก็เหนื่อยนะเพราะก็มาเนี่ยใครที่ดูเปิดตัวโปรซีซั่น3แล้วอ่ะก็จะรู้ว่าผมขับรถมา ออกจากบ้านตี 3:40ถึงที่นี่ตีบ่าย 3:30อาจจะมีเสียงแทรกนิดนึงนะเพราะเดี๋ยวเขา test เสียงอยู่ก็จะจัดบางวันเฮ้ยมีปลาด้วยว่ะ อ๋อนี่เขาขายปลา ด้านนี้เขาขายปลา มันจะไม่เข้าวะ ขายปลาขายปลาอันนี้อ๋อต้นไผ่พวกนี้ไผ่ เฮ้ยไผ่มันมีหลายแบบเลยเพิ่งรู้นะเนี่ย เฮ้ยเพิ่งรู้ว่าไผ่มีหลายแบบว่ะเพราะเราก็เพิ่งรู้นะโอ้นี่ไผ่ด่างด่างว่าไผ่แคนดี้ ตายแล้วเราเพิ่งรู้ว่ามันมีหลายแบบอ๋อมีรองเท้านาลี นี่ กระบองเพชรนี่เรียกร้าน โอ้เจอแล้วนี่ว่า ร้านลุงอเนก นี่ร้านลุงอเนกเองกระบองเพชรเป็นของลูกสาวแกนะเพราะเดี๋ยวเราก็จะไปในไม่ช้านี้ นี่ สวยสวยเหมือนเดิมเหมือนปีที่แล้วเลยนะ ราคาก็ไม่แพงนะราคาย่อมเยา เดี๋ยวทิ้งไว้ในเพจไว้นะ เอาเจออีกแล้วโอ๊ต อีเอาซื้อวัตถุดิบ ตรงไหนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ปีหน้าเดี๋ยวไปหานะเดี๋ยวไปหาเผื่ออาจจะ
วันเกิดเลี้ยงอะไรกัน
เดี๋ยวดู <laughs> เดี๋ยวดูก่อนไม่ถ้าไม่ปลายปีก็อาจจะปีหน้ามาหา
อะไรนะ
ชัวร์ เดี๋ยวเราจะลงไปหาที่สวนลุงอเนก นะหน้าหาดใหญ่
หาดใหญ่นะ
หาดใหญ่เดี๋ยวเราไปหาแน่นอนเดี๋ยวปีนี้ไปหาพี่รัชนีก่อน <laughs> ไปลำปั๊มก่อน <laughs> นี่ขับรถมาแล้วเนี่ย
ขับรถมาเหรอ
ใช่
แต่ว่าไม่สบาย
ก็ดีขึ้นแล้วครับดีขึ้นแล้ว ไหนๆเราก็มาแล้วนะเราว่า จริงๆ อันนี้แม็กซิม่าป่ะลุงเอก
ไอ้แม็กซิมา
แม็กซิม่าใช่ไหม
ใช่
เท่าไหร่
850 บาท
850ป่ะ อุดหนุนลุงเขาหน่อยดีกว่าวะ ดูดิแม็กซิม่า เราเอาไป
เคยเลี้ยงไหมอ่ะ
ทำคอนเทนต์เคยที่ตัวนี้เคยแต่เลี้ยงไม่ค่อยได้หรอกแต่ก็จะเอาไป สักต้นหนึ่งลุง เลือกเลย ให้ลุงเลือกดีกว่า อุดหนุนลุงสักต้นหนึ่งเพราะว่าเราเอารถมาเราก็เอาไปได้ แต่อยู่หลายวันหน่อยนะ
ต้นนี้ก็ได้
ต้นนี้นะ ต้นนี้ใหญ่
ทีแรกจะเอาต้นนี้เลยไปประกวดแต่ว่ามันสู้ต้นใหญ่ไม่ได้
เอาเหรอ
กระถางเลย
ปีนี้เขาใหญ่ทั้งนั้นเลยเห็นไหมลูก
โอ้โหอลังการเลย
อลังการหมดเลยอ่ะ
สุดยอดตัดสินไม่ถูก
ปีหน้าลุง
สวยหมด
ปีหน้าลุงเน่งต้องไม่ยอมนะ
ไม่ยอม
เอายอม
แล้วคนนอกนั้นนะเนาะ
เหรอ
โอ้
คนใหญ่แหละ
คนนอก
ใหญ่ใหญ่
นั้น
ก็ถือว่านั่นเลยนะ
ต้นนี้สวยใช้ได้
อันนี้เราซื้อไปทำคอนเทนต์ด้วยแล้วอุดหนุนลุงเขาหน่อย
เดี๋ยวเรา ไป800ก็แล้วกัน
ได้เอาลุงเขาลดให้เหลือ800แม็กซิม่า
ก็เอามาแค่3ต้นเอาประกวดต้นหนึ่ง
เรายกไปประกวดต้นหนึ่ง
อยู่บนยอด
ได้
อันนี้เก็บไว้ก่อนหรือว่า
เดี๋ยวผมลืมมาดิเอาใส่เอาไปเลยเดี๋ยวถูกเอาไปเลยเดี๋ยวผมลืม เป็นเท่าไหร่นะลุง
1,200 บาท
1,200นะครับ นี่
อันนี้เลือกสองยอดให้
ได้เลยนี่ไหน วันนี้ลุงเขาเลือกให้2ยอดเลยนะคุ้มเลยนะเนี่ย ได้2ยอดนี่คุ้มเลยตก
ไม้ต้นเดียวนะไม่ใช่ไม้สองต้นนะอ้อ
อ๋อนี่ต้นเดียวเหรอ อ๋อแต่ถ้าไปแยกต้องเทพเลยนะ
ไม่ต้องแยกไม่ต้องแยก
ต้อง อ่ะอันนี้ให้ลุงก่อนเดี๋ยวคุณมี1,200ครับ
โอเค
ซื้อไป2ต้นนะอุดหนุนลุงเขาหน่อย1,200ดูดิแต่ละอัน วิ่งนี่สวยว่ะ
ตัวเดียวเหรอแม็กซิม่านี่มีตัวเดียวเหรอ
โอ้กุหลาบหินเหรอ
ต้นเดียวเหรอตัวนี้
ใช่ไหม
ปีที่แล้วมันมีมาหลายต้นเลย อย่างนี้ดีกว่าแน่นอนไม่เจ็บมือ
ขอบคุณครับขอบคุณครับไว้เดี๋ยวผมทักไปนะลุงนะครับ ครับ ไอ้ ได้มา2ต้นใหญ่ๆเลยนะ เอาล่ะเดี๋ยวมีโปรไดลี่แม็กซิม่าแล้วว่ะ <laughs> แต่จริงๆก็ต้องบอกนะว่า คืออากาศบ้านผมเนี่ย อาจจะไม่ได้เท่ากับของลุงอเนกเท่าไหร่แต่ก็เดี๋ยวลองดูเพราะจริงๆแม็กซิม่าเคย มีตัวยากอยู่อ่ะ ก็ <laughs> ไอ้เววี่จริงๆเววี่อ่ะมันก็ต้องอากาศเย็นนั่นแหละ มันจะได้แต่ตัวนี้ไม่รู้ว่าแม็กอะไรนะเดี๋ยวลองดูแล้วกัน มันเป็นไม้มาเล ก็คือไม้ YG ของเนิร์ดเนี่ย นะแต่ว่าลุงเขาเอามาตอนเล็กแล้วก็เลี้ยงจนใหญ่อ่ะ จริงๆต้องบอกว่าฝีมือเลยนะเพราะว่าคืออากาศด้วยทำเลอะไรด้วยมันช่วยเอื้อหลายๆปัจจัย นะสำคัญเลยสำหรับเลี้ยงหม้อข้าวหม้อแกงลิง เอ้าเดี๋ยว คุยเพลิน แผนไปข้างหน้า ดูต่อ แต่เมื่อกี้อ๋อเมื่อกี้เราเดินวนมาตรงนี้แล้วนี่หว่าเอ้ยยังนี่ยังไม่เดินวนมาตรงนี้ โอ้มันมีด้านนี้อยู่นะ
ใหม่ๆนี่700เลยแล้ว
อันนี้มีเป็นอะไรเนี่ย
ตัวเสีย
เป็นซุ้ม อ๋อเป็นซุ้มว่ะ เป็นซุ้ม สำหรับถ่ายรูป โอ้ซุ้มเอ้าซุ้มเอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว มัน น่า <laughs> แล้วดูสิ โอ้โห เราก็ว่ามันแปลกๆว่ะ นึกว่าโหทำไมกล้วยไม้มันสะพรั่งเด็ดขนาดนี้วะ โถ่กล้วยไม้ปลอม <laughs> กล้วยไม้ปลอมนี่เองเฮ้ยกล้วยไม้จริงอยู่นี่ กล้วยไม้จริง อันนี้ลานประกวดกล้วยไม้เขา โอ้โหออซิเดียม หวาย ทั้งออซิเดียมทั้งหวาย โอ้โหแวนด้า โอ้โห อลังการมากเลยต้องยอมชมรมกล้วยไม้เขายิ่งใหญ่มาก ชมรมไม้กินแมลงเราไม่กระจ้อยร่อยอะนะ โอเคอ่ะดูนี่ชมอ๋อที่อ๋อเขาเขียนชมรมกล้วยไม้ภาคใต้นี่แค่ภาคใต้นะยังไม่รวมทั้งประเทศนะ ดูดิโอ้โห พระเจ้า ใหญ่มาก โอ้โหใหญ่มาก นะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าผมพาเดินในงาน เพราะว่าไปดูอีพีแยกต่างหากไม่งั้นเดี๋ยวมันจะนานเกินแล้วก็ดูเป็นส่วนๆไปแล้วกันอ่ะทีนี้มาเดินซอยนี้บ้างแหละ อ๋อนี่ก็มีกล้วยไม้มีกล้วยไม้มีกระบองเพชรมีไม้ดอกผมว่ามันมีหมดเลยนะพวก อะไรอ่ะ ไม้ผล ไม้ใบก็มีหมดนะ พูดถึง นะ เนี่ย มีหลายอย่างเลยและอีกอย่างนะมันมีต่างชาติด้วยเพราะกระบี่ก็ต่างชาติเยอะ เอา ใช่ต่างชาติเยอะ ก็จะมีต่างชาติเดินแต่ก็ไม่รู้เขาซื้อมานะ แต่เราซื้อมาแล้วล่ะนี่อันนี้อะไรเนี่ยพวกไม้ผลนะดิอ้าวเดินอยู่หลังร้านเขาดีกว่า แต่ทางด้านนี้นี่เขาก็จะขายแบบ ของทั่วไปอะเนอะ พวกเนี้ย ก็อย่างที่บอกอ่ะมันก็คล้ายๆกับงานที่ เกษตรกับบางเขน เกษตรบางเขนอ๋อเกษตรกำแพงแสนเรายังไม่ได้ไปเนอะ เรายังไม่เคยไปเดี๋ยวไว้ไปปีนะเพราะว่า เอาเกษตรบางเขนเราก็ยังไม่ได้ไปไปไม่ทันเพราะงานมันทับกันหมดเลย ตอนนั้นงานมันทับกันหมดเดี๋ยวปีหน้า จะพยายามนะ พาเดินเที่ยวด้วยจะพยายามพาเดินเที่ยวพาเดินดูด้วยแล้วก็อาจจะมีร้านไม้กินแมลงส่วนใหญ่อะไรพวกไอ้งานอะไรพวกเนี้ย New Hunter Plant เขาออกหมดเลย แต่ก็เผื่อจะเจอกับร้านไม้กินแมลงร้านอื่น ด้วย นะ นี่อบจ.จังหวัดกระบี่ตอนนี้คือเขาอยู่ติดกับทะเลเลยนะ ที่มันลมแรงบางทีก็ลมทะเล เห็นไหม ถ้าไปเนี่ยอันนี้ก็เคยถ่ายให้ดูครั้งหนึ่งแล้ว อันนี้ ลาไอ เวทีที่เขาเดี๋ยวเขาจะแจกรางวัล ที่สำหรับไม้ประกวดกล้วยไม้กับ ไม้กินแมลง แจกถ้วย แจกถ้วยแจกถ้วยแล้วไปดูใน EP นั้นละกัน EP งานประกวด นะหาเพราะว่าคนเยอะมากลงมาทีนี่ผมก็ต้องจัดเต็มนะ เพื่อพวกมึงทั้งหลายพวกแกๆทั้งหลาย นะจ๊ะ เดินทางไหนดีวะ นี่มันเสื้อผ้าแล้วอ่ะ เสื้อผ้าผมไม่อยากดูอะไรแล้วมันต้นไม้กับเสื้อผ้าเดี๋ยว AI ก็ไปจับอีกแล้วดูอาหารนี่ไงวะหิวเฮ้ยกินแล้วนี่หว่า อันนี้มันยังมีอาหารเต็มเลย ให้ดู เนี่ย ของกินเยอะว่ะ นี่ของกินเยอะพอๆกับงานเกษตรนะงานเกษตรก็ของกินเยอะ เกษตรบางเขนอ่ะ นี่ก็ทั้งนั้นเลยเนี่ย ราคาก็ ไม่ห่างกันจากงานเกษตร ที่บางเขน ตอนนี้ก็ ช่วงเย็นแล้วเข้าช่วงเย็นแล้วเดี๋ยวรอเขามา ประกาศผล คนที่ได้ถ้วย นะไปนี้โปกุกเขาอยู่ถึงเย็นเลยด้วย เราไม่รู้ว่าโปตักกับโปต้นนี่เขาจะป้องกันแชมป์หรือเปล่าก็ต้องมาติดตามไปที่ คลิปงานประกวด กระบี่2568นะอันนี้เราเป็นคลิปพาเดินดูงานเพราะไหนๆเราก็มาแล้วเราก็แยกคลิปอันนี้มาให้ FC ทั้งหลายได้ดูกันนี่ เนี่ย เนอะมันก็จะประมาณนี้ตอนนี้เป็นแถบอาหารหมดเลย นี่ตอนนี้เป็นแถบอาหาร เป็นแถบอาหารทั้งนั้น นะ ก็ ประมาณนี้แหละเขาว่าจะมี อาหารนี่เขามีที่โต๊ะนั่งด้วยให้ดูอีกนิดนึง ประมาณนี้ อ่ะ ก็อาจจะแบบไม่ได้ ใหญ่เท่ากับงานเกษตรบางเขนนะเขาอบจ.ก็ที่เจ็บนี่ก็ถือว่า กว้างอยู่แล้วก็มีหลายโซน แม้มันจะไม่ใหญ่มากแต่มันมีหลายโซน ก็น่าสนใจ ใครที่อยู่ทางภาคใต้ ก็ แนะนำให้มา เพราะว่ากระบี่ก็ถือว่าเป็นศูนย์กลางเป็นตรงกลางๆอ่ะกลางๆประมาณภาคใต้ เนอะประมาณกลางๆประมาณภาคใต้แล้วกัน ก็ ปีนี้ไม่ทันก็ปีหน้าแล้วกันก็มาเดินดูงาน เกษตรแฟร์และโอท็อปจังหวัดกระบี่ พูดชื่อถูกทันที เอาเป็นว่า เดี๋ยวไว้เราติดตามกันเพราะว่าทางใต้เราเนี่ย ยังมีตลาดอีก ตลาดที่น่าเดินแล้วก็อาจจะมีต้นไม้ขายแล้วเผื่อเราไปเจอร้านไม้กินแมลงด้วยนะเดี๋ยวเราพาเดินทางใต้อีกเพราะเราลงมาใต้แล้วในซีซั่น3นี้เราก็จะพาเดินด้วยเพราะงั้นคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะพาเดินดูนี่ให้ทั่วเลยนะเพราะจริงๆเยอะกว่าเดิมนะ ถ้าไปดูอันเก่านี่ยังน้อยนะไอ้คลิปในซีซั่น2อ่ะที่พาเดินคร่าวๆในซีซั่น3ก็ประมาณนี้แล้วไงก็เราใส่เสื้อ Cap Knowledge มาด้วยนะเรามีเสื้อขายนะจะใครอยากสนับสนุนช่องเสื้อ Cap Knowledge ตอนนี้เสื้อ Cap Knowledge เรามีเป็นสีขาวและสีดำมีลายโลโก้และมิลาวาโกโบซ่าก็คือไวกิ้ง มีทั้งไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ XL 2XL 3XL 4XL 5XL 6XL ก็มี ซึ่งใครสนใจก็ไป inbox มาถามได้ที่เพจ Cap Knowledge นะจ๊ะ และก็เรายังมีกาแฟสดรสคอฟฟี่อันหนึ่ง อันนี้ถ้าใครอยากสนับสนุนช่องเป็นงบประมาณในการเดินทางมีค่าน้ำมันนี่ล่อเข้าไปประมาณเกือบ 2,000 แล้ว ประมาณ 2,000 นะเป็นค่าน้ำมันค่าเดินทางค่าที่พักอีก นะก็สนับสนุนช่องด้วยหรือ Super Thanks ชอบคลิปไหน Super Thanks คลิปนั้น แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้คนได้ดูคลิป Cap Knowledge นะ ด้วยและกันฝากพวกแกทั้งหลายด้วยนะจ๊ะเป็นตามต่อในคลิปหน้าสำหรับซีซั่น3นี้ยังไม่ต่อจ้า คนเดินกลางคืนเยอะแฮะ โอ้ คนเดินกลางคืนเยอะนะ ก็กลางคืนก็สวยเลย เดินกลางคืนเยอะ เราก็มาเดินตลาด ที่มีชื่อเสียงของทางใต้หน่อยที่จังหวัดพัทลุงนั่นคือตลาดหลาดใต้โนน
เรียกกันนะอย่าดังเลยยืน ยืน นั่นแหละ